สิบบาทพศสองห้าสามสี่ที่เคยรับซื้อนะคะณปัจจุบันนี้วันนี้ค่ะหยุดรับซื้อแล้วค่ะนะคะสิบบาทปีสองห้าสามสี่ปัจจุบันนี้ไม่รับซื้อแล้วค่ะคนที่เคยนำมาขายนะคะรู้นะคะไม่รับแล้วค่ะ เหรียญสิบบาทปีพศสองห้าสี่สองณปัจจุบันนี้ป้านาถหยุดรับซื้อแล้วค่ะ ให้แจ้งให้รู้นะคะนะคะทั่วกันนะคะคนที่เคยนำมาขายนะคะสิบบาทสองห้าสี่สองตอนนี้นะคะหยุดรับซื้อค่ะไม่รับนะคะไม่
รับซื้อเหรียญต่างประเทศค่ะเหรียญที่เป็นสกุลยูโรแบบนี้นะคะสองยูโรรับซื้อสี่สิบบาทหนึ่งยูโร ยี่สิบบาทค่ะห้าสิบเซนนี่ก็ได้สิบบาทค่ะแต่ถ้าย่อยย่อยมากไปกว่านี้ เรทจะไม่ได้ตามนี้แล้วค่ะ หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทอย่างอย่างยูโรนะคะ สองยูโร สี่สิบบาทหนึ่งยูโรยี่สิบบาท ห้าสิบเซนก็จะได้สิบบาทถูกไหมคะแต่ถ้าสิบเซนห้าเซนก็ไม่ได้แล้วนะคะจะมารวมเป็น สิบ สิบเซนสิบเหรียญจะมารวมเป็นหนึ่งยูโรไม่ได้นะคะไม่ได้เขาไม่คิดให้แบบนั้นค่ะคนที่รับซื้อจากป้านาไปนะคะแบบนั้นเขาไม่คิดค่ะเนี่ยค่ะท่านใดมีต้องการขายก็ถ่ายรูปมานะคะเดี๋ยวป้านา ป้านาก็จะให้ทีมงานตีราคาให้แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ก็โดยรวมๆแล้วจะรู้จักมีอยู่ไม่กี่เหรียญเองค่ะนอกนั้นก็จะเป็นอะไรที่ ไม่รู้จักอันนี้ เหรียญฟรัง เป็นนะไม่แน่ใจว่ายังแลกได้อยู่ไหมบางบางเหรียญน่ะนะคะมี เหรียญพศสองสี่เก้าสามค่ะจะมีชนิดราคาห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์ค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเท่ากันทุกเหรียญค่ะ เหรียญต่างประเทศค่ะต่างประเทศนะคะเหรียญที่รับซื้ออันนี้คือ เอฟ ซี ส่งมาขายนะคะ อันนี้ป้านาไม่รู้ราคาป้านาก็ต้องถ่ายถ่ายรูปค่ะแล้วก็ส่งไปให้ทีมงานน้องๆทีมงานที่ ที่เขาดูเหรียญต่างประเทศนะคะทีมงานที่ร้านนะคะให้เขาตีราคาให้ป้านาจะรู้หลักๆอะนะคะอย่างหนึ่งยูโรสองยูโรเหรียญยูโรแล้วก็เหรียญ ยู เอส เอ อะไรเงี้ย ยู เอส นะนะคะแล้วก็เหรียญอ่ะ อย่างใกล้ๆเลยก็คือสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นคร่าวๆนะคะโดยประมาณ ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะอ่า เงินเยนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะจะรู้แค่หลักๆค่ะแต่แต่ถ้า เยอะๆอย่างนี้นะคะป้าเนี่ย เหรียญเนี่ยค่ะเหรียญต่างประเทศที่เห็นในภาพนี้นะแทบจะไม่รู้จักเลยค่ะ แทบจะไม่รู้ไม่รู้จักคือหมายถึงไม่รู้เรทราคาค่ะไม่รู้ว่าอันไหนแลกได้เท่าไหร่นะคะเนี่ยป้านาก็ต้องเรียงแบบนี้อันนี้คือที่ เอฟ ซี เขาส่งมาขาย ป้านาเรียงแบบนี้เรียงเสร็จแล้วป้านาก็จะถ่ายรูป ส่งไปให้น้องเขาตีราคาให้ แล้วป้านาก็จะโอนตังค์ให้ เอฟ ซี อะค่ะ ก็จะประมาณนี้ที่ป้านาบอกว่าที่หลายคนที่ส่งรูปมาถามป้านาป้านาบอกตีราคาไม่ได้ คนที่ตีราคาอยู่หน้าร้านนั่นแหละค่ะ คือความจริง คนที่เขามาขายหน้าร้านป้านานั่นนะคะเอ่อ ที่คนที่ตีราคาเขาอยู่หน้าร้าน ป้านาก็จะตีราคาคิดราคาเหรียญไทยให้ พอถ้าเจอเหรียญต่างประเทศมาแบบนี้ป้านาก็ให้น้องเขาทำราคานะคะป้านารับซื้อรับซื้อตลอดนะคะ เหรียญต่างประเทศ เหรียญเงิน เครื่องเงินนะคะ แต่ถ้าเครื่องเงินเหรียญเงินอันนี้นะคะป้านา บอกได้แน่นอนราคา เพราะว่าเงินน่ะก็ซื้อเป็นกรัมเนาะชั่งกรัม และอย่างเหรียญเงิน ถ้าเหรียญสวยๆก็อาจจะได้ราคาที่เป็นเป็น เป็นรูปแบบของเหรียญสวยๆใช่ไหมคะเหรียญสวย แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ชำรุด เป็นเหรียญเหรียญเงินนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ชำรุดก็ อย่างน้อยก็ต้องได้ราคาเงินแน่นอน ราคาราคาโลหะนะคะ โลหะเงินนะคะ ได้แน่นอนค่ะ อันนั้นป้านาตีได้อยู่ อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะมีราคาอยู่มั้ง อันนี้ ปอนด์อ่าอันนี้วันปอนด์แต่เขาชำรุดเขาเก่าอย่างเงี้ยนะคะน่าก็เดี๋ยวก็ต้องให้น้องเขาดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงค่ะ อันนั้นหนึ่งปอนด์อันนี้ก็จะเป็นอ่าสองดอลลาร์อ่าอย่างเงี้ยได้ค่ะ นะคะ ก็โดยรวมๆแล้วจะรู้จักอยู่ไม่กี่เหรียญเองค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นอะไรที่ ไม่รู้จัก อันนี้ เหรียญฟรัง เป็นนะไม่แน่ใจว่ายังแลกได้อยู่ไหม บางบางเหรียญน่ะนะคะ มีมีมูลค่าเยอะจริง มีราคาเยอะจริง แต่ถ้าเป็นเหรียญที่เราหาที่แลกไม่ได้ประเทศที่เราไม่มีคู่ค้าที่จะแลกอะไรกันเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้รับนะ ไม่ได้รับไม่ได้รับทุกทุกประเทศอะค่ะ แต่ถ้าไม่ไม่รับเป็นเหรียญก็จะมีแบบรวมเป็นกิโลอย่างย่อยๆนะคะ อย่างเศษตังอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างอย่างเหรียญห้าเงี้ยก็จะมูลค่าเขาก็จะเหมือนกับเหรียญยี่สิบห้าห้าสิบสตางค์บ้านเราใช่ไหมคะ ถ้าแบบนั้นอ่ะขายเป็นเหรียญไม่ได้ค่ะ ต้องรวมรวมเป็นหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท อย่างอย่างยูโรนะคะ สองยูโร สี่สิบบาทหนึ่งยูโรยี่สิบบาท ห้าสิบเซนก็จะได้สิบบาทถูกไหมคะ แต่ถ้าสิบเซนห้าเซนก็ไม่ได้แล้วนะคะ จะมารวมเป็น สิบ สิบเซนสิบเหรียญจะมารวมเป็นหนึ่งยูโรไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เขาไม่คิดให้แบบนั้นค่ะ คนที่รับซื้อจากป้านาไปนะคะ แบบนั้นเขาไม่คิดค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านใดมีต้องการขายก็ถ่ายรูปมานะคะ เดี๋ยวป้านา ป้านาก็จะให้ทีมงานตีราคาให้แบบนี้เลยค่ะ
เหรียญสตางค์ทองเหลืองที่เลิกใช้ไปแล้วนะคะ เหรียญยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญเหรียญสตางค์ทอนสมัยก่อนเนาะ ตอนนี้เลิกใช้แล้วค่ะ นะคะนำมาขายได้ค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท เหรียญครุฑหนึ่งบาทพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท รับซื้อเครื่องเงินทุกชนิดค่ะ ตะปิ้งเงิน กระเป๋าเงิน พดด้วงเงินค่ะ เครื่องประดับและเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินรับซื้อทุกอย่างค่ะ